ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ก็เสียงอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ อู้อี้ทีเดียวนะครับ ก็วันนี้ วันพุธที่ 6 นะครับ พฤศจิกายน 67 นะครับ ก็ เรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้นะครับ ก็มี เหตุการณ์ที่น่าสะพรึง <laughs> หลายเหตุนะ หลายคู่นะครับ ตอนนี้ 9 โมงกับ 37 นะครับ เดี๋ยวเราไป ดูสรุปผลฟุตบอลรายการสำคัญเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ รวมถึงอัปเดตราคาล่าสุดของคู่ที่จะลงทำการแข่งขันในค่ำคืนวันนี้นะครับ เราไปดูกันที่ศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนเลยครับ เมื่อวานนี้นะครับ มีเตะเร็วอยู่ 2 คู่นะครับ คู่แรกของ รอบประเดิมยูฟ่าเมื่อวานนี้นะครับ PSV Eindhoven นะครับ ก็ไล่ถล่มกิโลนาไป 4-0 นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ฟอร์มของทั้งคู่มันแตกต่างกันอยู่แล้ว แล้วก็เมื่อคืนนี้ทีมเยือนกิโลนาโดนแดงด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ สกอร์มันออกมาถล่มทลายนะครับ คู่ถัดมานะครับ ก็ เรียกว่า กลายเป็นบอลคนละชั้นเลยนะครับ ในมุมมองผมมองว่ามันน่าจะสู้กันได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ดินาโมซาเก็บก็บุกไปถล่มสโลวานบาติสลาวาไปห่าง ถึง 4-1 นะครับ ทีนี้ก็มารอบตี 3นะครับ รอบตี 3นี่เมื่อคืนนี้ แข่งกัน 7 คู่นะครับ ประเดิมด้วยหงแดงลิเวอร์พูลครับ ก็สยายปีกแบบโอ้โห วันนี้ต้องเรียกได้ว่า พวกพี่ๆเนี่ย <laughs> ต้องเดินแบบสง่าผ่าเผย ไม่ว่าทุกที่ครับที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับ ไม่ว่าจะไปทำงานไปเรียนหรือว่า ไปพบปะผู้คนเนี่ยก็จะมีความสุขนะครับ <laughs> ก็จะเดินยืดกันละเพราะว่าเมื่อคืนครับหงแดงลิเวอร์พูลก็ เปิดแอนฟิลด์ไล่ถล่มในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจากเยอรมันไปแบบ หายห่วงนะครับ 4-0 ทั้งที่ครึ่งแรกเนี่ย 0-0 นะครับ ก็ผมยังไม่ได้ดูคลิปดูอะไรก็มาอัดผลก่อนนะครับ เลเวอร์เป็น เรียกว่าหนึ่งในหลายสิบนัดนะที่เลเวอร์เละขนาดนี้นะครับ ต้องดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ลิเวอร์พูลก็ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกระบบลีกนะครับชนะรวดมั้งรู้สึกเดี๋ยวผมมีสรุปตารางคะแนนช่วงท้ายคลิปนะครับ ถัดมาล็อกถล่มอีกเหมือนกันนะครับ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดก็เละคาซานดิเอโกเบอร์นาบิวเลยครับ โดน ทางฝั่งของปีศาจแดงดำเอซีมิลานจากอิตาลีนะครับ บุกมาขย่มถึง 3-1 นะครับ ทั้งที่ฟอร์มของมิลานก็ไม่ได้ดีเด่อะไรนะครับ ก็เรียกได้ว่าก็ต้องไปดูอีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นอีกนะครับ ถัดมานะครับถัดมานี่ก็ช็อกโลกนะครับช็อกโลกเพราะว่า เป็นสกอร์ที่หลายๆท่านคาดไม่ถึงนะครับ แต่ตอนราคาออกมาเนี่ยผมก็มองแล้วว่า ซิตี้มันต่อน้อยอ่ะปกติแล้วซิตี้เนี่ยไม่ว่าจะเจอใครหน้าไหนในโลกฟุตบอลเนี่ยมันไม่ค่อยต่อน้อยนะแต่เมื่อคืนเนี่ยซิตี้ต่อแค่ครึ่งลูกนะครับ แล้วก็ สามารถขึ้นนำได้ก่อนด้วยครับซิตี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ด้วยพละกำลังทั้งนักเตะทั้งฟอร์มแล้วก็โค้ชอย่างรูเบน อโมริมนะครับก็แก้เกมแบบขาดกระจุยนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนไล่ถล่มแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปถึง4-1นะครับ เป็นนัดแห่งความทรงจำนะครับแล้วก็จะเป็นนัดสุดท้ายของอโมริมนะครับที่พาสปอร์ติ้งลิสบอนเล่นในบ้านเป็นนัดสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ จะไปเริ่ม เรียกว่าการผจญภัยใหม่ <laughs> ที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับก็ดูว่า โอ้จะไปได้ขนาดไหนแต่ว่า แมนยูได้ของดีอ่ะแต่ไม่รู้ว่าของดีเนี่ยจะเป็นเคมีที่ลงตัวหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ คู่ถัดมานะครับเป็นคู่ที่ผมให้ทัศนะในกลุ่มไลน์สมาชิกนะครับก็ให้ลองริวนะครับให้ลองริว ก็ริวสามารถขึ้นนำยูเวนตุสได้ก่อนครับ1-0ในครึ่งเวลาแรกนะครับ แต่สุดท้ายเจอความเขี้ยวลากดินของยูเว่ครับเนี่ยก็ เอาชนะไม่ได้ครับยูเว่ตีเสมอนะครับ1-1นะครับ ถัดไปเป็นบูรุเซียดอร์ทมุนด์บอกแล้วครับดอร์ทมุนด์มันเหนือกว่าสตวมกาดจริงนะครับแต่ว่า มันไม่ได้อยู่ในทรงอยู่ในฟอร์มที่จะไล่บทขยี้บี้ให้ตายอ่ะนะครับ ดีนะ <laughs> ที่ยังเก็บ3แต้มได้นะครับดอร์ทมุนด์เฉือนสตวมกาด 1-0 นะครับ ในขณะที่ AS Monaco นะครับถึงแม้จะราคาแปลกนะครับแต่ว่า ด้วยชั้นเชิงเนาะก็สามารถบุกไปเชือดโบโลญญา1-0นะครับ อีกคู่หนึ่งที่ต่อผิดปกติก็คือ RB Leipzig นะครับ ไปเจอทีมจากสกอตแลนด์อย่างกลาสโกเซลติกนะครับแล้วก็เอาชื่อไปทิ้งนะครับ <laughs> ตระกูลเลดบูใช่ไหมเรียบร้อยครับบุกไปโดนกลาสโกเซลติกเอาชนะไปได้3-1นะครับเพราะงั้นเมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกว่า ยักษ์ใหญ่ล้มระเนระนาดหลายหลายทีมเลยไม่ว่าจะเป็น ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับเรอัลมาดริด แมนซิตี้นะครับ RB ไลป์ซิกนี่ก็ต้องถือว่าล้มเหลวนะดอร์ทมุนด์นี่ก็ต้องถือว่าล้มเหลวนะครับ ยูเว่ก็เฉกเช่นเดียวกันนะครับเมื่อคืนนี้ ก็บทสรุปก็อย่างที่เห็นนะครับ ในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ ดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะบริสตอลซิตี้ 2-1 นะครับ มิดเดิลสเบอร์นะครับถึงจะราคาแปลกครับบุกไปต่อรองบ๊วยอย่างควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ถึงบ้านเลยอ่ะ แค่ครึ่งลูกอ่ะแต่ว่าสกอร์ที่ออกมาแม่เจ้านะครับ คนละเรื่องเลยสิงห์แดงเนี่ยสามารถบุกไปยิง 4-1 นะครับ ในขณะที่เจ้านกคูกเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับก็กลับมาคืนฟอร์มหน้าตาหลึมๆเฉยๆเลยนะ เอาชนะนอริชซิตี้ไป 2-0 นะครับโอ้โหไปคนละทิศทางของการมองเกมเลยนะเมื่อคืนผมมองว่า พวกบรรดาทีมต่อเนี่ยมันไม่น่าจะรอดนะเมื่อคืนนี้มันรอดหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเชฟยูมิดเดิล เชฟเวนนะครับ ไอ้ที่มีตายนี่ก็คือเนี่ยแหละครับฮันซิตี้ครับบุกไปแพ้ให้กับออกฟอร์ดยูไนเต็ด0-1นะครับ แล้วก็ หงขาวสวอนซีครับก็ยังเอาชนะวัตฟอร์ดไปได้ 1-0 เช่นเดียวกับพลีมัธครับที่ต่อบ๊วยแค่หน้าปอแต่ก็ยังเฉือน 1-0 นะครับ คอปปาเดเลสเปนนะครับโอซาซูน่าก็ไร้เทียมทานครับต่อ ซิกลาน่า3ลูกก็บุกไปถล่ม 5-0 ครับทั้งที่ครึ่งแรก 0-0 น่ะ คือพอจบครึ่งแรกอ่ะผมเชื่อว่า นักลงทุนที่อยู่โอซาซูน่านี่ต้องถอดใจแล้ว คือต่อ3ลูกอ่ะเหลือ45นาทีแต่โอซาซูน่ายิงได้5เม็ดภายใน45นาทีนั้นนะครับก็ต้องบอกว่า เฮดังๆอ่ะถ้าคนอยู่โอซาซูน่าเมื่อคืนนะ อิสราเอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็เบต้าเยรูซาเล็มครับรองจ่าฝูงก็บุกไปพลาดท่าพ่ายให้กับเจ้าถิ่นนะครับ เบนายยักนินนะครับ 2-1 นะครับ ไปที่รัสเซียคัพนะครับโอ้โหดูนะครับสปาร์ตักมอสโกครับเล่นในบ้านก็แพ้ต่อ FK ลอสตอฟครับ0-1 ในขณะที่ดินาโมมอสโกครับก็แพ้ต่อโลโคโมทีฟมอสโก1-2นะครับ เท่ากับว่าเมื่อคืนเนี่ย3มอสโกเนี่ยรอดตัวเดียว <laughs> รอดตัวเดียวนะครับ ลีกวันอังกฤษนะครับสต็อกปอร์ตเล่นในบ้านครับแพ้ต่อวีคอมวันเดอร์เลอร์ไปถึง0-5นะครับแล้วก็ เบอร์ตันอัลเบียนนะครับก็เสมอกับคาวเล่ไป 0-0 นะครับ ทีนี้ค่ำคืนวันนี้ก็พอจะมีนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็มีถ้วยใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลงสนามนะครับ ก็2คู่จะเตะ 6 ทุ่ม 45 นะครับ ในขณะที่อีก7คู่จะเตะตี 3เหมือนเดิมเซตเดิมนะครับ เราไปดู2คู่แรกก่อนนะครับที่เตะก่อนเนี่ยก็จะมี สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับจะบุกไปต่อขับบูสจากเบลเยียมเนี่ยปอปาโอ้โหใจกล้ามากนะครับ ใจกล้ามากครับแอสตันวิลล่า แล้วก็อีกคู่หนึ่งชัคตาโดเน็ตนะครับเล่นสนามกลางทิพย์นะครับวันนี้ในฐานะเจ้าบ้านก็เป็นต่อยังบอยครึ่งลูกนะครับ รอบตี 3เนี่ยเป็นรอบที่ คู่ใหญ่มาแล้วนะครับ โดยเฉพาะเปิดหัวอย่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับเปิดซานซิโร่รับการมาเยือนของ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับราคาแค่เสมอเท่านั้นนะครับราคาแค่เสมอเท่านั้น ในขณะที่ ปารีสแซงต์แชร์แมงครับเล่นในบ้านเนี่ยต้องต้อนรับตาหมีแอตเลติโกมาดริดจากสเปนนะครับ ก็ปารีสเป็นต่อครึ่งควบลูกนะครับ ถัดมานี่ก็ไม่เบาครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับเล่นในบ้านก็เป็นต่อเบนฟิก้าจากโปรตุเกสลูกครึ่งควบ2นะครับ แล้วดูอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับ ถึงแม้จะเจอกับน้องน้องหนูๆนะครับ เซเวนาสเวตด้าเนี่ยแต่ว่าการเล่นนอกบ้านแล้วต้องบุกไปต่อถึง2ลูกควบ2ลูกครึ่งคือบาร์เซโลนาต้องยิง ชนะช่วงห่าง3เมตรถึงจะกินนะครับก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เล่น ในคัมป์นูใช่ไหม ม้าขาวสตุตการ์ดครับเล่นในบ้านรับการมาเยือนของอัตแลนตาจากอิตาลีนะครับราคาเสมอ ก็ต้องถือว่าแปลกนะ ก็ต้องถือว่าแปลกเพราะว่า ถามว่าสตุตการ์ดก็ฟอร์มดีนะครับฟอร์มดีในขณะที่อัตแลนตาก็ฟอร์มดี แต่วันนี้มันบ้านสตุตการ์ดนะสตุตการ์ดไม่กล้าต่อนะ ถัดไปเป็นเฟยนูร์ดครับเล่นในบ้านเจอกับเรดบูลเซาบวกเฟยนูร์ดเป็นต่อ1ลูกนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่า ตระกูลเรดบูลเนี่ย <laughs> ค่อนข้างเจอศึกหนักครับวันนี้นี่ ก็ดูแล้ว อันตรายเหมือนกันนะครับ สำหรับเรดบูลเซาบวก ปิดท้ายด้วยสปาร์ตาปาร์คครับได้เล่นในบ้านนะครับรับการมาเยือนของแบรดนะครับปรากเป็นต่อแค่ราคาเสมอเท่านั้นนะครับ ดูแล้วในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคืนนี้นะ บอลใหญ่ที่ได้เล่นในบ้านเนี่ยราคามันดูแป่งๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์มิลานนะครับสตุตการ์ดหรือสปาร์ตาปาร์คนะราคามันออกมาแค่เสมอเองนะ ราคาออกมาแค่เสมอ ก็เลยดูว่า มีเสียว <laughs> มีเสียวนะครับในยูโรปาลีก 4 ทุ่มครึ่งนะครับ มีเบซิกตัสจะเตะกับเมาโม่นะครับเบซิกตัสเป็นต่อครึ่งควบลูกนะตอนนี้ เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับตี 2:45 3 คู่นะครับ ยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดนะครับจะบุกไปต่อมิลวอลครึ่งลูก กุหลาบเพลิงแบ็กเบิร์นโลเวอร์นะครับวันนี้เล่นในอีวูดพาร์คเป็นต่อช่างปั้นหม้อสโต๊กซิตี้ครึ่งลูกนะครับ แล้วก็ช้างกระทืบโลงโคเวนที่นะครับ ได้เล่นในบ้านเจอกับแกะเขาเหล็กดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ยโคเวนที่เป็นต่อครึ่งครบลูก แล้วก็รอบตี 3มี2คู่นะครับ จ่าฝูงอย่างซันเดอร์แลนด์จะบุกไปต่อเปรสตันทีมอันดับที่21ปอปา <laughs> ปอปาเท่านั้นนะฟังไม่ผิดนะครับ ในขณะที่ปิดท้ายด้วยลูตันทาวครับวันนี้เล่นในบ้านเนี่ย เป็นต่อคาร์ดิฟซิตี้ครึ่งลูกนะครับลูตันอีกแล้วครับ อีกแล้วครับท่าน แล้วก็ต่อแบบนี้ประจำเลยนะลูตันเนี่ย ครึ่งลูกครึ่งลูกนำเขาได้สุดท้ายเสมอกับแพ้ครับมันแปลกนะ โคปาเดเลสเปนมี1คู่นะครับตี 1เซวาต้าจะบุกไปต่อเคเลสปอปานะครับ รัสเซียครับมี2คู่นะครับ 4 ทุ่มครึ่ง CSKA มอสโกนะครับ จะบุกไปต่อลูบินคาซานราคาเสมอ แล้วก็ 6 ทุ่ม 45นะครับ เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับเล่นในลังครับเป็นต่ออามัชกอตนี่ลูกครึ่งนะครับ อังกฤษจอห์นสโตนเพนโทฟี่ตี 2นะครับ แบล็กพูลเล่นในบ้านเป็นต่อลิเวอร์พูลเด็ก U21 นะครับ1ลูกนะครับนี่คือ ราคาอัปเดตตอนนี้นะครับก่อนเที่ยงนะ ก็เดี๋ยวค่อย ไล่เรียงในเรื่องของกระแสนักลงทุนแล้วก็ราคาล่าสุดในช่วงเย็นนะครับถ้าวันนี้ไม่มีอะไรที่มันฉุกละหุกหรือเปลี่ยนแปลงนะก็น่าจะมีวิเคราะห์ออกหน้าช่องบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดคอมเมนต์มาคุยกันได้เนาะ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันผ่านการสมัครสมาชิกนะครับ เพื่อรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับ ก็สามารถแอดมาได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ TDET นะครับ NAMOO นะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับขอดูคะแนนใน UEFA Champions League หน่อยผมแคปมาให้นะครับ ไม่น่าเชื่อว่านี่24 24เนี่ยเขาจะเอามาไฟกันใช่ไหม <laughs> ไอ้ครึ่งล่างเนี่ยเพื่อนๆไม่น่าเชื่อว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย จะอยู่ครึ่งล่างนะครับเล่นไป3นัดเนี่ยแพ้ไป2เกมแล้วนะครับ ทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิก ทีมอย่างตามหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับโอ้โหมาอยู่โซนล่างนะครับ RB ไลป์ซิกอย่างเงี้ยนะครับโอ้โห3ทีมเนี้ยมาอยู่ข้างล่างแบบเซอร์ไพรส์เลย โดยเฉพาะ RB ไลป์ซิกครับแพ้รวด4เกม ยิงได้ 4 ประตูเสีย 9 อ่ะอาร์บีไลป์ซิกแย่มากครับนะใน เปิดศักราชยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกระบบใหม่เนี่ย <laughs> เละเลยนะครับเละเลย ในขณะที่ครึ่งบนก็ต้องบอกว่าโอ้โห ทีมที่สยายปีกนะครับอยู่อันดับหนึ่งคือ หงแดงลิเวอร์พูลจากเกาะอังกฤษนะครับ ลงเล่น4 เกมชนะรวดยิงได้ 10 เสียประตูเดียว ยิงได้ 10 เสียประตูเดียวนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ สุดยอด slot machine นะครับโอ้โห นี่ก็คว้ามาได้นะแล้วดูว่า แมนยูไปคว้าอโมริมมาจะทำผลงานได้ดีเหมือนสล็อตหรือเปล่านะครับ ในขณะที่ รองจากฝูงเนี่ยเป็นสปอร์ติ้งนะครับสปอร์ติ้งเนี่ย ก็ดูแล้วกันว่าฝีมือของแกขนาดไหนนะครับ ทั้งในลีกแล้วก็ในถ้วยใบใหญ่ของยุโรปเนี่ย ทำผลงานได้ขนาดนี้นะ ที่ 3 เป็น AS Monaco นะครับ ที่ 4 ดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์ในลีกเล่นไม่ดีแต่พอมาเล่นในฟุตบอลถ้วยใหญ่เล่นดีนะครับ แม้กระทั่ง แอสตันวิลล่านะครับโอ้โหโชว์ฟอร์มได้ อลังการมากวันนี้อ่ะถ้าวิลล่านะบุกไปเอาชนะ อะไรอ่ะ ถ้าวิลล่าสามารถบุกไปเอาชนะคับบูสได้นะ จะขึ้นไปเป็นที่ 1 ร่วมกับลิเวอร์พูลนะครับและที่สำคัญเนี่ย วิลล่ายังมีลุ้น clean sheet ด้วย 4 เกมไม่เสียประตูด้วยนะครับโห มันโคตรหรูอะเกาะอังกฤษนะครับลิเวอร์พูลกับวิลล่า นะครับเดี๋ยวดูกันว่าวิลล่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ อาร์เซนอลก็ไม่ขี้เหร่นะครับอาร์เซนอลก็ไม่ขี้เหร่คืนนี้ ถ้าเอาชนะได้พวกเขาก็มีลุ้น clean sheet แล้วก็มีลุ้น 10 แต้มนะครับ 10 แต้มนี่ก็เป็นที่ 2 นะ โอ้เกาะอังกฤษโชว์ฟอร์มได้ดีครับ ที่เหลือก็ บาร์เซโลนานี่ก็ยัง ชนะได้ก็ยัง 9 แต้มนะครับ เรอัลมาดริดหลุดโลกไปแล้ว 4 เกมชนะ 2 แพ้ 2 นะครับ อ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับคร่าวๆประมาณนี้ยังไงก็ เดี๋ยวมาเจอกันในรอบค่ำนะครับช่วงนี้ไปก่อนครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ